ใน Roblox
นั่นเอง อ่ะ
มีเด็กน้อยคนหนึ่ง
สิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้
ชื่อว่าโอเชียน เล่นเกมไม่มีพึ่ง
ดี
กระโดดเก่งวิ่งไวไม่เคยกลัวใครเปิด map ไหนก็เทพแบบไร้คู่แข่งไปเลย
ใครอยากเล่น จำลองซุปเปอร์มาร์เก็ต
ทุกวันมาลิฟโชว์เทพให้ดู stream map ใหม่ไม่เคยจะหดหัว
ผู้เล่นใหม่จะมีตังค์
ฝ่าด่านอันตรายทำให้ดูง่ายๆ
ซื้อ เราให้ซื้อ
ผู้ชมตะโกนโอเชียนสุดยอดไปเลย
ซื้อ
โอเชียน Roblox เจ้าพ่อ map ในเกม skin ไม่มีใครเทียมดูแล้วใจต้องเต้น
ก็ ซื้อของ
Jump Run Fight
แล้วเราก็จะมา
เก่งเกินจะเฉยเม
แล้วเราก็
ย เด็กน้อยคนนี้คือดาวแห่ง Roblox
นี่
แต่งตัวจัดเต็ม
ทุกคนน่าจะรู้นะ
skin เทแบบ pro ใช้โค้ดได้หมด trick เทพก็โชว์
แล้วเราก็จะ
สอนเล่น map พอดังให้แฟนๆได้ลองขอแมนบอกขอบคุณครับเทพจริงๆ
สุ่มซื้อคือ ตั้งราคา นี้น่าจะ 11 ใช่
โอเชียนไม่ใช่แค่เล่นเก่งแต่ยัง
โอเค นี้กำไร เคยเจอแมปเกาะนะ นี่แล้วเราก็ใส่ ใส่ตรงนี้ ตัวนี้โอเค แล้วเราก็เอาของนี่ เกลือ ใช่เกลือไหม น่าจะใช่ แล้วเราก็ ค่าซื้อน้อยจัง .00 อยากมีคนตอบ มาฮ่าฮ่า อย่า นี่ ทุกคนน่าจะเล่นเป็นนะ2โอเค 2 4.00นี่แล้วเราก็ วันต่อไป ใส่ ก็วาง ก็ อันนี้น่าจะเป็นขนม โอเค มาลูกค้ามาเลยลูกค้ามาเลย ลูกค้ามาเฮ้ยทำไมลูกค้าคนนี้ซื้อเยอะมาก ขอบคุณลูกค้า มีแต่ของโห โอ้30 บาท มาเลยลูกค้า มา 39.00 มา นี่เราสามารถ แต่งแคชเชียร์เราได้นะ .00 นี่ กดนี่ ทุกคนนี่ เราก็จะมีขึ้น นี่ ชื่อ โอเค มาเป็นแคชเชียร์ต่อ 21.00 งั้นคลิปนี้ขอคนละไลค์ขอ50เหมือนเดิมนะ คลิปนี้ อู้ โอ้ มาเลยลูกค้า ถอนโอ้โหมีแต่ถอนเยอะๆทั้งนั้น นี่โอ้โห ลูกค้าแต่ละคนหน้างูสุดๆ นี่อ่ะ 21.00 นี่นั้นมีนะ โอ้ 32.00 อ่ะ ทุกคนอาจจะเบื่อนะ ว่าแต่ตั้งชื่อคลิปยังไง
หืม
ชื่อคลิป อ่ะ
อะไรนะ เดี๋ยวก็เสร็จมันถึงเสร็จก่อนถ้าคลิปมันต้องอัดก่อน
อ่ะ นี่ เอะ
ไม่ใช่ไลฟ์
อ่ะ 31.00 นี่1 2 3อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์นะ อ่ะขอปิดร้านก่อน1 2 3มาเลย 6.00ได้เวลาพักสักที จริงๆก็ยังไม่พักละ ควรซื้ออะไรดี ซื้ออันนี้ด้วยกัน ขนม 9 50 โอ้โห เสียตังค์เยอะสุดๆ นี่ขนมวางเอาไว้ตรงนี้ ชั้นตรงนี้ ไม่ได้ตั้งราคาเหรอ 8 เกลือ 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 3 9 ไม่ได้ 9 5 ไม่ได้ 5 ก็ไม่ได้ 4 ก็ไม่ได้ 3 โอเค ราคา 3 ก็อย่างน้อยก็ดี ต่อมานี้คืออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย 9 ได้ 10 13 โอ้ 3 19 ไม่ได้เหรอ 7 18 เฮ้ย 18 ได้ โอ้โห อันนี้ราคาดีมาก นี่คือเจ้าถิ่นของเราเลย แล้วอีกอันนึงคืออันไหนเนี่ย โอ้โห ใช้อันนี้แหละ หยิบมาปุ๊บได้ทันที นี่ขนม โอ้ ขนมเต็มอยู่ ตรงนี้ มา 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 อย่า เราซื้อน้ำรัวๆเลย ซื้อพวกของที่มันแช่ตู้เย็น ชีส แล้วก็ 35 ซื้อสำเร็จ มา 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 นี่ จ้า โอ้โห รถเยอะมาก ไปใส่สิ โอเค นี่ น่าจะ อันนี้ โอเค แล้วเราก็เอานี้มาวางไว้ เฮ้ย เอาของอย่างอื่นดีกว่า เป็นนี่ไข่ อย่า โอเค เปิดร้าน ปิง ราคาก็ปกติ ตรวจราคาก่อน โอเค นี่ก็ราคาปกติ เห็นคนซื้อ ส่วนอันนี้ไม่มีคนซื้อก็ได้นี่ เสียงดังฟังชัด โอ้ยกอนไม่ไหวแล้ว โอเค มา สั่งซื้อ 16.00 ลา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 ลีลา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  นี่ ค้าเสื้อนี้เหรอ 42.00 โอเค มาต่อ อ่ะ 12 โอเค เสร็จ อู้ ลูกค้าคนนี้ซื้อของเยอะ .00 โอเค อ่ะ โอ้โห อันนี้ทอนเยอะมาก โอเค เอาไป อุ้ย โอ้โห ของดีเลย โอ้โห ทอน0 บาท โอ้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 มิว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  18.00 เอาไป คุณลูกค้า โอ้โห อันนี้ซื้อของเยอะมาก อู้ อ้าว ตอนดึกแล้วเหรอ โห มีแต่คนซื้อของแพงๆทั้งนั้น เอาไป โอ้ คนนี้ซื้อของน้อยจัง เอาไป อุ้ย คนนี้ซื้อของเยอะมาก ต้องรีบ 39.00 โอเค คนนี้ซื้อของก็เยอะเหมือนกันนะ มาเลยคุณลูกค้า มาเลย อุ้ย เขาซื้อน้ำยาล้างจานด้วย เอาไป นี่เอาไป 1 2 3 4 โอเค เอาไป อุ้ย คนนี้ 21.00 โอเค มาเลยคุณลูกค้า เดินติดก็ไม่เป็นไร 27.00 คุณลูกค้า เอามาคุณลูกค้า คุณลูกค้า 1 2 3 โอเค คุณลูกค้าเดินเร็วๆสิ โอเค อุ้ย นี่ 2 4.00 อย่า โอเค พักพอดี ปิดร้านก่อน แล้วเราก็ใส่อันนี้ไป ขนม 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 ผมปิดร้านอยู่นะคุณ จะมาก็มา โอ้โห ซื้อของเยอะจัด 42.00 เอาไปครับคุณ ต่อมาเราจะซื้อ ถั่ว แล้วก็ สปาเกตตี้ กาแฟ นม น้ำตาลทราย ก็ น้ำมันมะกอกใช่ปะ แล้วก็ มัน มัฟฟินเค้ก ก็ นี่ โอ้โห เสียตังค์เยอะมาก โอ้ อันนี้ จะเป็นชีส เอา ใส่ชั้นวางอันนี้เหรอ โอเค จัดแบบสวยงาม แล้วเราก็เอานมมานี่ วางไว้ โอเค เกมนี้กระโดดไม่ได้นะ เราจะนี่ โอเค แค่นี้ก็น่าจะเสร็จละ โอเคยังไม่เสร็จ โอเค เริ่มเลยก็ได้ อ่ะ เดินมาเลยลูกคุณลูกค้า มาเลย ซื้อของให้จัดเต็มนะ ของเยอะเลย ซื้อของมาเยอะๆเลย ซื้อของมาเยอะๆ เยอะเลย เอามาเยอะๆเลย โอ้โห เยอะ เยอะมาก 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 มันเลิศสุดๆ อ่ะ .00 โอเค เอาไปคุณลูกค้า ลูกค้า โอ้โห เยอะเหมือนกัน โอ้โห ของเยอะจังเลยนะ คุณลูกค้าเนี่ย 1.00 อู้ น้ำ 12.00 อ่ะ โอ้ ร้าน level up ขอทำอะไรนิดนึงแล้วกัน ทาสีหน่อย ทาสีหน่อย ต้องทาสีหน่อย เอาสีแดง อู้ อย่างดีเลย 20 โอเค เอาไม่พอเหรอ โอเค ไปเลย นิ้ว โอเค 9.00 โอเค ไปเลย คุณลูกค้า อู้ มิ้วอีกแล้ว 6.00 โอเค ไปเลย โอ้ โอ้ ซื้อของเยอะมาก โอ้ไม่ 3 0.00 อ่ะ ไป 8.00 ไป ไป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  37.00 ไป สกิบิดี้อกหักรักโอ้โห ของเยอะ 31.00 ไปเลยไปเลย โอ้ 1 2 3 4 โอเค ไปเลยคุณลูกค้า โอ้ ซื้อของเยอะดีนี่คุณลูกค้า ไปไปไป ที่ผมพูดว่าลูกค้ากี่ครั้งเลยเนี่ย ไปไปไป
ชื่อว่าโอเชียน เล่นเกมไม่มีพึ่ง
1 2 คลิปนี้ขอ
กระโดดเก่งวิ่งไวไม่เคยกลัวใครเปิดแมปไหนก็เทพแบบไปคู่แข่งไปเลย
30 ไลค์พอ จะทำ EP ต่อ
ทุกวันอาลิต
22.00
โชว์เทพให้ดู
อ่ะ
สตรีม map ใหม่ไม่เคยจะหดหัว ฝ่าด่านอันตรายทำให้ดูง่ายๆผู้ชมตะโกนโอเชียนสุดยอดไปเล
โอ้ไม่นะ 20 โอเคไป
ย โอเชียน
ค่ะ
Roblox เจ้าพ่อ map ในเกม
เลย
skin ไม่มีใครเทียมดูแล้วใจต้องเต้น
27.00 โอเค ไปเลย
Jump
ไป
run fight
โอ้โหซื้อของเยอะ
เก่งเกินจะเฉยเม
คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะ
ย เด็กน้อยคนนี้คือดาวแห่ง Roblox
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย
แต่งตัวจัดเต็ม
กดไลค์กดแชร์ด้วย
skin เทแบบโปร ใช้โค้ดได้หมด
ขออยู่เพียงเท่านี้ก่อน
trick เทพก็โชว์ สอนเล่น map พอดังให้แฟนๆได้ลอง คอมเมนต์บอกขอบคุณครับเทพจริงๆ โอเชียนไม่ใช่แค่เล่นเก่งแต่ยัง